จะมีโครงการทดลองทาน Astaxanthin ต่อเนื่อง 30 วันดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง เราส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดทาน Astaxanthin นะจะทำให้พนักงานเราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อตาแข็งแรงมากขึ้นจ้องตาคอม
จ้องตาคอม จ้องตาคอม
ก็จะจ้องคอมพิวเตอร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทำงานหนักแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็จะอ่อนล้าน้อย เพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนก็จะ ทำงานได้สุดยอดค่ะ คนแรก พี่ฟองเบียร์ค่ะ น้องต่ำค่ะ
อันนี้จ้องคอมนานสุด
ครบแล้ว 12 คน 4เหรอ ให้เป็นพิเศษไหมอ่ะ เอาให้มันครบๆเอาไปดึงมา2กระปุกทำใจไม่ได้อยากให้ทุกคนน่ะ รวมแล้วกี่คนละเนี่ย 16
ตอนนี้หมอกำลังจะจ่ายยานะครับ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า 30 วันเป็นยังไง คือนอกจากจะดูในเรื่องของแบบสุขภาพโดยรวม เราจะดูถึงประสิทธิภาพการทำงานเลยค่ะ <laughs>